สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead Cells นั่นเองนะครับเป็นเกมที่โด่งดังในเวอร์ชัน PC แล้วก็ลงในเวอร์ชันมือถือนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการในเวอร์ชัน iOS แล้วก็เวอร์ชัน Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับส่วน iOS ก็เปิดมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับกราฟิกในเกมจะเป็นแบบพิกเซลนะครับผมความยากง่ายของเกมนี้ก็คือตัวเกมเวลาเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วเราไปไกลๆถ้าสมมติว่าตัวละครเราตายนะครับเราต้องเริ่มเล่นใหม่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นความยากของตัวเกมเขานะครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปเล่นกัน ตัวเอกของเรื่องนี่ครับเหมือนพระเอกตัวเอกของเรื่องเราอ่ะเป็นปรสิตพอเข้าใจไหมเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างนะครับแล้วก็มาสิงศพนะครับแล้วก็กลายเป็นมีชีวิตขึ้นมาผมจำเนื้อเรื่องแบบจริงๆไม่ได้แล้วเกมถึงจะเป็นพิกเซลนะครับแต่ว่าทำให้เราหัวร้อนพอสมควรเลยในการเล่นแต่ละรอบนะครับ เดี๋ยวผมลืมเปิดตั้งค่าให้ดูเนาะ option นะครับจริงๆมันสามารถปรับในส่วนของกราฟิกได้ นิดหน่อยถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องไปปรับที่หน้าเมนูนะครับหน้าเมนูครับไม่เป็นไรเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าการบังคับของเกมนี้ง่ายๆนะครับอย่างแรกมีการกระโดดแบบนี้นะครับเราสามารถจำได้2รอบปุ๊บ นี่ครับ แล้วก็มีการ dash นะครับ dash ไปข้างๆมีการเก็บของแล้วก็ฟันส่วน skill ตรงนี้นะครับเป็นอาวุธเนาะแล้วแต่ว่าเราได้อาวุธอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บอาวุธนะครับมีการปีนป่ายถ้าสังเกตดีๆนะครับเห็นปะ ฟันไป มันจัดๆมาคุยกับ NPC ตัวนี้ก่อนนะครับนะเรากด touch screen ค้างนี่ครับเป็นการโฮการข้ามฉากแล้วก็ช่วงแรกมี2อาวุธให้เราเลือกนะครับใครจะเอาโล่หรือว่าใครจะเอาธนูอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็โล่ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็คือเอาไว้กันเนาะ ฟันแล้วก็กันฟันแล้วก็กันหรือใครไม่ชอบก็ธนูนะครับสายบวกสายบูเราต้องเล่นธนูใช่ไหม เวลาเจออะไรแบบนี้เราก็ได้ยิงแบบนี้เลยนะครับแต่ธนูก็มี cooldown ระยะหนึ่งนะ ลงมาครับตามโซ่ นี่ครับถ้าเรามีโล่อะมันก็ดีนะ นี่ครับ โอเค แตกจะแตกไหมเนี่ยเกือบแตกแล้ว ผมลืมกดธนูไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับตอนที่เราต่อสู้มันจะมีเลือดนะผมลืมนะ เซตธนูไว้เองแล้วแม่งก็ลืมกด เก็บของกัน โอเคเก็บเงินนะครับ เนี่ยแต่ว่ามีธนูมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่สมมติว่าศัตรูอยู่อีกจุดหนึ่งอ่ะเราจะแบบเข้าไปฟาร์มมันค่อนข้างแบบง่ายหน่อยนะครับ นะเก็บของกัน โอเค อ่ะเป็นบลูพินนะครับ เดี๋ยว นะมันอยู่ข้างล่างนะครับเราก็ต้องค่อยๆลงไปเนาะ ตาม step นะครับ แต่พวกธนูอะไรแบบนี้ผมแนะนำให้เข้าไปฟันมันตรงๆนะอย่าไปยิงแบบบู๊กับมันเท่าไหร่นะครับ อย่าพยายามไปบู๊กับมันนะแต่พวกนี้เราใช้ธนูยิงก็ได้นะครับมันจะได้แบบไม่สะเทือนเลือดเรานะครับแบบที่ผมเข้าไปบวกตอนแรกครับมันโคตรสะเทือนเลือดเลย นี่ครับ เปิดประตูครับ ผมเล่นบน emulator ไงบางทีปุ่มผมอาจจะงงๆนิดนึง <laughs> บางทีก็เลยแบบตั้งตัวไม่ทันนะครับ ฟันแบบรัวๆครับจริงๆถ้าเราฟันได้ก่อนอ่ะเราเปิดได้ก่อนก็โอกาสชนะก็แบบ มีเยอะนะ โอเค พยายามสำรวจทุกหนทุกแห่งนะครับว่ามีอะไรบ้างผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอ่ะ สำรวจไว้ก่อน อันนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถ teleport ได้ เปิดครับมีอะไรอยู่ข้างในวะ โอเค ก็ถ้าหยิบขึ้นมานะครับ เอาแทนอะไรล่ะ อันนี้เหรอ ถ้าเรา confirm ปุ๊บเราก็จะทิ้งดาบไปแล้วก็จะได้โล่มาแล้วเราก็จะใช้ธนู มันจะ work เหรอผมว่ามันไม่ work หรอก ถ้าเอาโล่อะผมควรเอาธนูออกนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวโล่แทนนะครับ โอเค confirm ก่อน แล้วก็เอาธนูออกนะครับแล้วก็เอาโล่แทน จริงๆธนูเป็นสีม่วงเลยนะโล่สีเขียวเอง block damage เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับมันจะ work เหรอ โอเคลองดูก็ได้นะครับไหนๆเราก็ได้ของมาแล้วเนาะลองใช้ดูนะครับของมันมีเยอะนะไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยก็มีอะไรให้เราอีกนะครับ นะตอนนี้ ฮะ อันนี้เป็น blueprint นะครับในการ craft อาวุธหรือเปล่า โอเคเราค่อยๆลงมานะครับ <laughs> ลงผิดจุดนี้นะตายสถานเดียวนี่ครับผมบอกเลยว่าตายสถานเดียว มีอะไรไหมเนี่ย ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเราไปตามทาง นี่ครับ อันนี้จะเป็น เหมือนคล้ายๆเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับเหมือนเจอร้านค้าเนาะ อันนี้จะเป็นร้านค้าที่ขายของนะครับเราสามารถเลือกได้นะก็จะมีหลากหลายสีด้วยกันนะครับเจอตามจุดต่างๆของเกมนะครับพวกร้านค้าเนี่ยนะแต่นะตอนนี้นะครับเราไม่มี point หรือเงินเพียงพอในการใช้จ่ายเราก็ต้องลงไปเรื่อยๆนะครับ เราไปทางขวาก่อน <laughs> โอเค โอ้จะแตกไหมเนี่ย โอ้โหแตกครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อเราแตกไปครั้งหนึ่งแล้ว เราก็กลับมาแล้วนะครับนี่เขาก็จะมาคุยกับเราว่าเจ้ากลับมาแล้วเหรอเดี๋ยวเราดูก่อนว่าของที่ตัวเรามีอะไรเหลือบ้างนะครับบูปรินอะไรก็หายไปหมดเลย <laughs> แต่ว่าที่เราได้มาก็คือประสบการณ์ในการตายรอบที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอบที่สอง เรามาดูกันนะครับเราต้องเลือกอะไร ฮะ ผมว่าเอาธนูไปแหละผมเอาเกาะไป มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ โอเคครับเดี๋ยว เราก็ไปตามเดิมนะครับก็คือถ้าเรารู้แบบจุดที่เราจะเล่นแล้วอ่ะ มันก็น่าจะง่ายมั้งครับ เนี่ยมันก็น่าจะง่ายขึ้นเนาะ ธนูก็พยายามฟันมันก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ฟึบฟึบฟึบไป ไป <laughs> คือถ้าตายบ่อยๆมันอาจจะหัวร้อนนิดนึงก็ได้นะครับ โอเค โอ้โหโดนไปทีนึงนะอุตส่าห์ว่า ผมจะไม่โดนแล้วนะ ไม่ได้ใช้การแดดใดๆเลยพ่อคุณ <laughs> เทพจัด ลดไปนิดนึงนะครับเลือด โอเค คือเกมนี้เราต้องจำในส่วนของ การเคลื่อนไหวของตัวละครที่เป็นศัตรูเราอะครับแต่เงินรู้สึกว่ายังมีนะ 1,200 เป็นเกมที่แบบท้าทายดีนะครับใครที่ชื่นชอบเกมสไตล์นี้ครับ นะ มีการหลบไปข้างๆด้วยพนม ลงกระซวกตัวธนูก่อนเลยเนี่ยครับมันจะมีการแดดคือถ้าสมมติว่าเรารู้นะครับพวกศัตรูอะไรพวกนี้ว่ามันจะโจมตีแบบไหนครับเราจำท่าทางการโจมตีของเขาได้ครับมันจะง่ายต่อการหลบเนาะ โอ้โหโดนครับ โอ้โหโดน แตกเลยเก็บครับ กระซวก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  กระซวกซวกซวกยิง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  <laughs> ที่เอาธนูมาก็เพื่อการนี้แหละ กระซวกเข้าไป เอ้ย จังหวะนี้เราแบบเริ่มเซียนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตายตรงนู้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสามารถยิงได้เลยเหรอ โอเค กระซวกไปก่อน <laughs> อันนี้คือ ประโยชน์ของธนูนะครับ โอเค เก็บเงิน <laughs> บอกเลยใครที่เล่นแล้วแบบ ยังไงล่ะ หัวร้อนง่ายอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวเกมมันค่อนข้างทำให้เราแบบ หัวร้อนนะครับ เปิดกล่องกัน มีอะไรให้ค่าบ้างเอ่ย นี่ครับ อันนี้เป็น อ๋อ เป็น skill เพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้เรายังไม่มี skill คือของในเกมนี้มันมีเยอะนะ ผมก็เจอไม่ครบทุกอย่างหรอก โอ้โห เจออะไรมันจะเจอครบเลยเนี่ย กับดัก มันจะไม่คงไม่กำมันคงไม่แย่ขนาดดักตัวเองแล้วเนาะ เราค่อยๆสำรวจไปครับ เนี่ยมันมีแผนที่บอกอยู่ว่าเราอยู่ตรงไหน แล้วก็ตรงไหนมี teleport มีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงไหนมี ที่ขายของอยู่ เปิดประตูไม่มี key เราไม่สามารถเปิดได้ใช่ไหม โอเค error โอ้โหเฮ้ย มีตัวอะไรอยู่วะ โอเค เราต้องไปหากุญแจมาเนาะถึงเราจะเปิดได้ เราก็ต้องย้อนกลับไปแบบ ทางเก่าๆอะครับ ฝึก เพราะฉะนั้นพยายามฝึกดงฝึกแดชฝึกอะไรก็ฝึกฝึกไปนะ ฝึกให้มันดีๆอะ <laughs> อย่าเล่นแบบผมนะ ผมนี่เล่นค่อนข้างแย่นะครับ ไม่ได้กินผมหรอกรอบนี้ โอเค ไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลย ก่อนหน้านี้ที่ผมพลาดเพราะว่าผมกดแดชไม่ทัน <laughs> รอที่ประตูสว่างเข้าไปครับ โอเค แหกไปดิ มันมีตัวเกะกะมาเนาะ ไอตัวธนูตัวเดียวไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เนี่ยครับ ตัวเกะกะของเรา แต่ว่าเดี๋ยว เฮ้ย โอเค โอ้โห มันยิงสวนได้เหรอ ยิงสวนได้เหรอ เอาไอตัวข้างบนก็มา อะไรฟะเนี่ยอะไรฟะเนี่ย <laughs> กว่าจะกระโดดขึ้นมาได้นะ ไอตัวข้างบนก็ยิงระเบิดใส่ผมอีก เอาไปกินเด โอ้โห เราจะมาตายตรงนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เปิดประตูละ เนี่ยครับ อันนี้คือความท้าทายของตัวเกมเนาะ ขึ้นไปผิดจุด เรียบร้อย เลือดเหลือ9แล้วนะครับ ผมว่าไม่น่าจะรอดไปไกลกว่านี้แล้ว โอ้โห รอบแรกเราก็ตายเนาะ มีไอตัวที่เป็นเกราะด้วยนะครับ เข้าข้างหลังมัน โอเค นี่ครับ ระเบิดตาย คือตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันแบ่งพลังมันก็จะระเบิดนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ฝากเกม Dead Cells ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ